สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต patch ที่จะเข้ามาวันที่ หก กันยายนนี้นะ ก็ถือว่าเป็น patch ที่มีคอนเทนต์เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ามีทั้งตัวใหม่ที่เป็นตัว Legendary แล้วก็ตัว Epic อีกด้วยนะคะที่เข้ามาเนาะ แล้วก็จะมีพวกคอนเทนต์พวกหมู่เกาะอะไรประมาณนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูตามประกาศกันก่อนดีกว่านะคะ ว่ามันมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะไปไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตามประกาศการอัปเดตประจำวันที่ หก กันยายนที่จะเข้ามาถึงนะคะ ตัวแรกนะจะเป็นหมู่เกาะแบล็คเพิร์ลนะคะ ตัวนี้จะเป็น feel คล้ายๆตัวหมู่เกาะ Tropical Soda ของเราเนี่ยแหละ แต่ว่ามันมีความพิเศษตรงที่มันมีมินิเกมเพิ่มเข้ามาด้วยเนาะสำหรับตัวหมู่เกาะแบล็คเพิร์ลรอบนี้นะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว Jelly Stamina นะ ตัวนี้ใช้ในการออกเดินเรือนะคะ แล้วก็ตัวเหรียญแบล็คเพิร์ลตัวนี้จะเป็นตัวที่เราได้รับจากการสำรวจเรือนี่แหละ เออเราก็จะได้ตัวเหรียญแบล็คเพิร์ลตัวนี้เข้ามานะคะ ตัวเหรียญเนี้ยเราสามารถไปฟื้นฟูความทนทานของตัวเรือที่ใช้สำรวจหมู่เกาะตัวแบล็คเพิร์ลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นกุญแจทะเลสีดำนะ ตัวนี้จะเป็นไอเทมที่ใช้ในการเปิดหีบลึกลับแห่งทะเลสีดำนะคะสำหรับตัวกุญแจทะเลสีดำเนี่ยเราสามารถได้จากตัวรางวัลในการส่งไอเทมที่ศูนย์การค้าทางทะเลนะคะ หรือว่าเพื่อนจะไปซื้อจากตัวแกลเลอรี่หอยห้าสีก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนที่ร้านริมหาดของนกแคนดี้ฟูตี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นรางวัลจากกิจกรรมหรือว่าเพื่อนๆไหนว่าเอ้ยเรารอนานเราอยากจะได้แล้วอะเราเอาไปซื้อจากตัวแพ็กเกจที่เขามีให้ซื้อได้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวเหรียญกุญแจสีดำนี้ตัวนี้เนาะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวเรือไซเรนนะ ตัวนี้จะเป็นเรือที่ใช้ในการสำรวจตัวหมู่เกาะนี่แหละ แต่ว่าเราสามารถนำ อี เอ็กซ์ พี ตัวที่ในการสำรวจเรือออกมาอัพเลเวลตัวเรือได้เหมือนกันนะคะ ยิ่งเลเวลของตัวเรือมากเท่าไหร่อะยิ่งมีผลต่อโบนัสของตัวเหรียญแบล็คเพิร์ลมากเท่านั้นนะ แล้วก็เพิ่มความทนทานของตัวเรือเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าเมื่อเราหมดตัวซีซั่นของตัวหมู่เกาะแบล็คเพิร์ลตัวเนี้ย เออตัวเลเวลของตัวเรือที่เราใช้สำรวจจะถูกรีเซ็ตเหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นกติกาในการเล่นของตัวหมู่เกาะแบล็คเพิร์ลนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ นี้เราขอข้ามไปนะคะสำหรับกติกาในการเล่นนะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นดินแดนของหมู่เกาะแบล็คเพิร์ลนะคะ ก็จะมีแบ่งแยกเนาะ ก็อันแรกนะคะจะเป็นเกาะการต่อสู้แบบปกตินะคะ ก็ตัวนี้สามารถท้าทายสูงสุด ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เกมนะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นมินิเกมเกาะหลบสายฟ้านะ แล้วก็ตัวมินิเกมเกาะหมดวิ่งนะ ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกนะว่าตัวเนี้ยรอบนี้จะมีคอนเทนต์ของตัวมินิเกมเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้แหละสำหรับตัวมินิเกม สอง อันนะคะ เราก็สามารถท้าทายสูงสุด ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เกมได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นตัวหีบลึกลับแห่งทะเลสีดำเนาะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันต้องใช้กุญแจในการเปิดหีบตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเกาะการต่อสู้กับบอสนะ ตัวนี้ก็สามารถท้าทายสูงสุด ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เกมได้เหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวแท่นบูชานะคะ ตัวนี้เราทำการต่อสู้ที่แท่นบูชาแล้วก็จะมอบ buff ที่นำไปใช้ได้นะคะ เราสามารถใช้ตัวเหรียญ Black Pearl เนี่ยเพื่อเลือก หนึ่ง ชนิดจาก สาม ชนิดเนาะไอตัว buff ที่เราใช้ได้มันจะแบ่งเป็นระดับคือ Common Rare Epic นะคะ อันนี้เราก็เอาไปลองเลือกแล้วกันนะว่าใครอยากจะได้ buff แบบไหนนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัว เอ็น พี ซี นะ สามารถรับเหรียญ Black Pearl ตัวเหรียญแล้วก็ดาวลูกกวาดแล้วก็การฟื้นฟูของตัวเรือไซเรนด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวกระแสน้ำนะ ตัวนี้จะเป็นตัวขัดขวางในการทนทานของเรือนะคะ ก็จะทำให้ความทนทานของเรือลดลงกว่าการเคลื่อนที่แบบปกติเนาะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวบอสขั้นสุดท้ายเนาะ หลังจากที่เราออกสำรวจตัวหมู่เกาะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะได้เจอบอสนะคะทำการเคลียร์บอสเรียบร้อยปุ๊บเราจะได้ตัวหีบสมบัติขั้นสุดท้ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีการจัดอันดับแล้วก็คะแนนเนาะ ก็จะได้รับรางวัลตามอันดับที่เราได้ในระหว่างซีซั่นนั้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการจัดอันดับแล้วก็ตัวคะแนนสะสมของหมู่เกาะ Black Pearl เนาะ อันนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวมินิเกมเนาะ อย่างที่รู้กันแหละว่าตัวคอนเทนต์ตัวหมู่เกาะ Black Pearl รอบนี้มันมีตัวมินิเกมสองอันเนาะ ก็จะเป็นมินิเกมหลบสายฟ้าแล้วก็มินิเกมของตัวโหมดวิ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอนเทนต์ใหม่เนาะสำหรับตัวมินิเกมนะคะ เราสามารถได้รับไอเทมตัวเหรียญ Black Pearl ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็สามารถได้รับตัว อี เอ็กซ์ พี ในการเดินเรือเหมือนกันนะคะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวมินิเกมเนาะสำหรับการ update ถัดมานะคะ จะเป็นการ update คุกกี้ตัวใหม่นะ รอบนี้เข้ามา สอง ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกจะเป็นคุกกี้ระดับ Legendary เนาะกว่าจะมาคือนานมาก Legendary เออเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบ Super Epic อะไรเยอะแยะมากมายเนาะแต่ว่ารอบนี้ Legendary ก็เข้ามาเรียบร้อยนะคะ เป็นคุกกี้ Black Pearl นะก็อย่างที่เหมือนตัวคอนเทนต์หลักของมันนะก็จะเป็นหมู่เกาะ Black Pearl นะคะ ตัวคุกกี้ Black Pearl ตัวนี้นะคะ จะเป็นคุกกี้สายซุ่มโจมตีนะ เดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้นแล้วกันนะคะว่าตัว skill ความสามารถตัว Black Pearl ตัวเนี้ยจะเก่งขนาดไหนเนาะสำหรับคุกกี้ถัดมานะคะ จะเป็นตัวคุกกี้ระดับ Epic อีกตัวนะคะ จะเป็นคุกกี้กัปตันคาเวียเนาะคิดว่าเพื่อนหลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่า สอง ตัวนี้มันมีหน้าตายังไงบ้างนะสำหรับตัว Black Pearl แล้วก็คาเวียตัวนี้นะคะสำหรับตัวคุกกี้คาเวียตัวนี้นะคะ จะเป็นคุกกี้สายระเบิดเนาะก็เดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้นแล้วกันนะว่าตัว skill ความสามารถจะขนาดไหนนะว่าเอาจะไปจัดทีมยังไงนะคะสำหรับตัวคาเวียตัวนี้นะ การ update ถัดมานะคะ จะเป็นการ update ร้านค้านะรอบนี้ก็สามารถซื้อกุญแจตัวทะเลสีดำที่ร้านค้าตัวริมหาดได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวแพ็กเกจเนาะนี่เราขอข้ามไปแล้วกันนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านไมเรดอ่าสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะปั้นตัวฟินองเชียก็สามารถซื้อตัวหินยานที่ร้านเมเลดได้แล้วนะสำหรับรอบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ update พวกปรับปรุง update bug ต่างๆนะคะอันนี้เพื่อนสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการ update รายละเอียด patch ที่จะเข้ามาวันที่ หก กันยายนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกคอนเทนต์หนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับ patch รอบนี้นะก็รอลุ้นแล้วกันนะคะว่ารอบนี้จะสนุกขนาดไหนนะ แล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามา สอง ตัวด้วยกันนะคะ จะเป็นระดับ Legendary แล้วก็ตัว Epic อีกหนึ่งตัวนะคะไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ